ใช่เปล่า อยู่ริมหญ้าเลยครับริมตลิ่งเลย ตีไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปโดนนั่นกาบมะพร้าว เดี๋ยวลองดูอีกรอบ ใช่ด้วย โดนครับ ตัวไม่ใหญ่ นึกว่าตัวใหญ่ ดูทรง <laughs> โอ้ยเล็กเกิน <laughs> ผมนึกว่าตัวใหญ่ นึกว่าไปโดนอะไรมาเนี่ย อยู่ตรงริมน้ำเลยครับริมตลิ่งเลยชิดดิน <laughs> ชิดน้ำเลย <laughs> นึกว่าตัวใหญ่ แต่ไม่ถึงขีดปล่อยไปครับ <laughs> เดี๋ยว ไหน ตะขอไป โยนไปเลยไป ตัวเล็กเกิน มาตกตอนเย็นครับ น่าจะ5 โมงเย็นแล้วผมมา ตอน4 โมงครับ แต้มแรกมาแล้ว <laughs> แต่ตัวเล็ก ไปครับเลยต่อครับ ไม่กัด โดนครับ ตัวไม่ใหญ่ เป็นแผลตรงหางครับ ปล่อยไปครับตัวเล็ก ตามมากัด <laughs> เหยื่อจะขึ้นตลิ่งแล้วตามมากัดมันจะรอเหยื่อหยุดเหยื่อให้ ปล่อยไป ไปโยนไปเลย ต่อครับ